สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมชันแบงค์จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะวันนี้มาประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์ของกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะโดยเราจะมีการแชร์แผนหรือไอเดียในการวางแผนการเทรดสำหรับตัวทองคำตัว บี ที ซี เนาะให้ในกลุ่มของคนเปิดพอร์ตเนาะส่วนกลุ่มของกลุ่มนักเรียนเนาะเราจะมีกลุ่มนักเรียนตอนนี้คือรุ่น สิบสองเนี่ยผมปิดไปแล้วเรียบร้อยในกลุ่มนักเรียนเราจะมีไลฟ์ให้ก็คือในไลฟ์ของตัวช่วงเย็นเนาะจะมีไลฟ์ตัวทองคำแผนในช่วงเย็นแล้วก็ตัว ที เฟก แล้วหุ้นวันละห้าตัวเนาะแต่สำหรับคนที่คนที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะก็สามารถที่จะเข้ามาในกลุ่มของคนเปิดพอร์ตได้โดยเราจะมีแผนของตัวทองคำให้ทั้งรอบกลางวันแล้วก็รอบเย็นเนาะโดยรอบเย็นก็คือมาจากแผนที่เราไลฟ์กับกลุ่มนักเรียนเนาะผมจะส่งเป็นคลิปวิดีโอเข้ามาให้ในไลน์ของกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะส่วนแผน บี ที ซี อาจารย์พีทที่จะอัปเดตให้ในแต่ละวันให้แล้วเนาะก็ทั้งหมดจะเป็นเหมือนเป็น คลิปเป็นคลิปเป็นแผนในการวางแผนการเทรดอธิบายแผนในการวางแผนการเทรดประจำวันให้เนาะไม่ไม่แล้วก็ในในในกลุ่มไลน์ก็จะมีการ พูดคุยกันแล้วก็มีการส่งสัญญาณให้สังเกตเนาะว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยเราจะเล่นฝั่งไหนแล้วก็ฝั่งไหนในเล่นเล่นฝั่งไหนที่ได้เปรียบในช่วงในช่วงนั้นๆเนาะก็ใครสนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มได้ก็สามารถที่จะกดคลิกลิงก์เข้ามาเนาะจากมีจากลิงก์เข้ามาเนี่ยจะมี ตรงนี้เนาะจะมีลิงก์ลิงก์ตรงนี้ให้อ่าลิงก์ตรงนี้ให้กดคลิกลิงก์ตรงนี้เข้ามาได้เลยแล้วก็ใส่รหัสพันธมิตรตามนี้เลยเนาะใครที่ได้เลขอ่าส่วนใครที่ได้เลขพอร์ตมาแล้วเนาะก็อ่ารบกวนทักไลน์ผมหน่อยเนาะก็คือ B ทักไลน์ผมเข้ามาเนาะ B A E W A N G B A N K อ่ะแล้วก็ทักไลน์เข้ามาแล้วก็แจ้งเลขที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะว่าเปิดพอร์ตเข้ามาแล้วผมจะให้แอดมินเนี่ยเป็นคนตรวจสอบเนาะแล้วก็ดูเงื่อนไข ทำตามเงื่อนไขอะไรครบก็สามารถที่เข้ามาในไลน์กลุ่มได้ ส่วน เงื่อนไขเนาะก็เดือนหนึ่งก็อย่างน้อยก็มีออเดอร์อย่างน้อยหนึ่งออเดอร์ก็โอเคแล้วเพื่อที่จะเข้ามาในในกลุ่ม สังคม การเทรดของเราเนาะเออ ก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านฮะขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะมาดูแผนทองคำสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะวันนี้วันที่วันอาทิตย์ที่หกกรกฎาคมตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเนาะเดี๋ยวมาวางไอเดียสำหรับวันพรุ่งนี้กันคร่าวๆกันหน่อยเนาะวันศุกร์อ่าวันศุกร์เป็นไงกันบ้างวันศุกร์ก็คือตลาดอเมริกาวันศุกร์เป็นวันชาติเนาะวันชาติของอเมริกาแล้วตลาดก็อ่าปิดทำปิดทำการเร็วเนาะก็ปิดช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งโดยประมาณซึ่งเมื่อวันศุกร์แผนในการเทรดของเราก็คืออ่าอ้างอิงจากแผนของวันพฤหัสจากข้างล่างตรงนี้เนาะก็คือหาจังหวะในการย่อ buy จากโซนแนวรับโซนล่างที่มันมีการลงแรงๆตรงนี้เนาะหาจังหวะย่อ buy จากแนวรับโซนล่างที่เป็นแผนของเมื่อวันวันพฤหัสเนาะอ่าเป็นแผนรอบเย็นก็ราคาก็ยืนเหนือโซน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ได้แถวๆสามสามสองสาม สามสามสองแปด แล้วก็เกิดการ rebound กลับขึ้นไปส่วนแผนรอบกลางวันของเมื่อวันศุกร์ก็คือตามนี้เลยเรามองถึงการเด้ง sell จากข้างบนก็คือขึ้นมาถึงแนวต้านจุดนี้เราหาจังหวะ sell ลงมาเนาะก็ได้จังหวะ sell แหละเนี่ยแถวๆสามสามสี่สอง สามสามสี่หกซึ่ง มีจังหวะที่เขาหลุดมารอบแรกแล้วมาชนจุดหมุนของราคาฝั่งลงเนาะแล้วก็เกิดการเด้งขึ้นไปอีกรอบหนึ่งอ่ะส่วนตัวก็มองว่าไอ้โซนเนี้ยเรายังเล่นเล่นเด้ง sell เหมือนเดิมเนาะแถวแถวสามสามสี่สองตรงเนี้ยเพื่อลงต่อโซนล่างซึ่งไอเดียคือเป็นไงลงมาแล้วก็หลุด low ซ้ายมือสุดท้ายก็ลงมาถึงแนวรับแต่มันไม่ลงมาถึงแนวรับโซนล่างนะมันลงมาแค่แนวแนวสามสามสองเจ็ด สามสามสามสองซึ่งผมขยับขึ้นมาเป็นแนวรับให้เนาะเนื่องจากว่า เอช วัน เนี่ยลงมาจิ้ม oversold พอดีแถวๆโซนนี้ทีนี้หน้างานวันเราจะเราเอาไงกันต่อส่วนตัวนะ ผมมองขึ้นส่วนตัวนี้ผมมองผมมองขึ้นนะแต่ว่าต้องก็ต้องดูแหละว่ามันจะมีการหลุดหลุดนะคือสิบห้านาทีเนี่ยเขาเด้งขึ้นมาแล้วมันมีเรามองเหมือนเป็นเป็น hidden เนาะเนี่ยเนี่ยเป็น hidden ที่เกิดจากทั้งสามอินดี้เลยตรงนี้เนี่ยแล้วมีโอกาสที่วันพรุ่งนี้จะลงต่อลงมาหา target โซนล่างแถวๆนี้นะสามสามหนึ่งแปด สามสามสองสองเดี๋ยวมาวางไอเดียดูแล้วกันเนาะอ่ะไปดู อ่าไปดูในภาพ อ่าไปดูในภาพใหญ่กันก่อนเลยอ่ะไปดู ไปดูในภาพอ่ะไปดูข่าวก่อนวันพรุ่งนี้มีข่าวอะไรบ้างเออ วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ตลาดเปิดปกติเนาะช่วงกลางวันข่าวสามดาวไม่มีกลางคืนก็ไม่มีนะข่าวสามดาวก็เท่ากับว่าเราเล่นตามเทคนิคเข้าไปเลยนะในวันพรุ่งนี้ไปดูข้อมูลในภาพนะในในในภาพในภาพใหญ่ก่อนละกันไปดูในภาพของ time frame month time frame month ก็ ก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะสามสามสามหกยังไม่ยอมขยับไปไหนเลยนะเดือนที่สี่แล้วนะตอนนี้นะส่วนภาพของ time frame week เนี่ยเรามองว่าถ้า week นี้ week ที่ผ่านมาเนี่ยถ้ามันกลับมายืนเหนืออะไรฮะยืนเหนืออย่างน้อยก็คือ ครึ่งหนึ่งของแท่งแดงก่อนหน้าได้ก็มองเป็น sentiment เชิงบวกซึ่งเฮ้ยมันขึ้นมายืนได้จริงๆนะก็คืออ่าแนวครึ่งหนึ่งของแท่งแดงก็คือสามสามสามสองเห็นไหมแล้วก็ปิดยืนเหนือสามสามสามสองคือปิดที่สามสามสามหกซึ่งเฮ้ยมันมันสวยนะเพราะนั้นเราจะหาจังหวะในการย่อ buy หาจังหวะในการย่อ buy เพื่อขึ้นต่อแล้วกันเรามองเป็นเป็น price action ของการกลับตัวขึ้น อ่า price action ของการกลับตัวขึ้นยิ่งถ้าโอ้โห <coughs> ถ้ามันปิดยืนเหนือสามสามสี่หกได้เนี่ย แหม <coughs> มองว่าไปต่อทันทีนะในสัปดาห์หน้า ในในใน week เนี่ยก็มองเป็น sentiment เชิงบวกนะก็คือมองมีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไปอ่าส่วน time frame day เป็นไง time frame day เนี่ย time frame day เนี่ยมัน oversold ใช่ไหมเนี่ยไอ้ก่อนไอ้ตรงท่อนนี้เนี่ยมันลงมาจิ้ม oversold อ่าแล้วก็เกิดอะไรฮะเกิด price action ของการกลับตัวขึ้นจากท่อนนี้ขึ้นไป ตอนนี้เนี่ยไอ้ high high ท่อนนี้เนี่ยเรามองเป็นการเด้งขึ้นมาแถวๆหัว พี พี ซ้ายเนาะแต่เมื่อวันพฤหัสเนี่ยมันเกิดเป็นแท่งแดงยาวลงมาแต่แท่งแดงยาวลงมาลงมาเป็นอะไรฮะลงมาเคลียร์เขียวยาวซ้ายมือนี่ ลงมาเคลียร์เขียวยาวซ้ายมือซึ่งมันเป็น price action ก็จริงนะเป็น price action ก็จริงแต่แต่ว่าไอ้แท่งถัดมามันยังไม่ได้หลุด low ลงมาเออเราก็ยังไม่ได้หลุดฐานของยังไม่ได้หลุดแนว แนวราคาปิดแท่งแดงตรงนี้เนาะของแท่งเทียนชุดนี้อ่ะลงมาเคลียร์ครึ่งหนึ่งของแท่งเขียวยาวแล้วก็เกิดการ rebound กลับขึ้นไปอ่าแล้วเมื่อวันศุกร์เราก็มองว่ามีโอกาสที่มันจะ rebound ขึ้นมาอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของแท่งแดงยาวซึ่งมันก็มาถึงเรียบร้อยนี่นี่นี่ของแท่งแดงยาวชุดนี้นะ เรามองถึงการ rebound ขึ้นมาแถวแท่งแดงยาวเนี่ยประมาณสัก สามสามสี่หนึ่ง สามสามสี่สี่ ซึ่ง ชนเสร็จปุ๊บแล้วก็เกิดการย่อพักตัว แต่เนื่องจากว่าตลาดปิดเร็วเนาะแล้วก็volatile ของตลาดมันก็เล่นกันน้อยมากเลยเนี่ยเล่นกันแค่ สิบเก้า เหรียญเออคือโคตรน้อยเลย แล้วก็เป็นการสะสมกำลังภายในภายในแท่งโซนแดงชุดนี้เนาะอ่ามองว่ายังขึ้นต่อได้นะ เนื่องจากว่า day ยังไม่ overbought นะ day ไม่ overbought เพราะฉะนั้นเรามองเป็น sentiment เชิงบวก กลับมายืนแถวแถวเส้นฟ้าได้ก็อ่ะมองมองกลับไปขึ้นต่อแล้วกัน ส่วน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ไอเดียคืออะไรไอเดียคือมองว่า ชุดนี้เนี่ยมันลงมาเกิดสัญญาณ price action ของการกลับตัวลงแล้วจากชุดตรงนี้เนาะ อ่าประเด็นคือ เอช โฟร์ มันยังไม่จิ้ม oversold เนี่ย เอช โฟร์ ยังไม่จิ้ม oversold แล้ว setup ของ setup ของการกลับตัวขึ้นของ สี่ ชั่วโมงก็คือเนี่ยต้องกลับมายืนเหนือ สามสามหกศูนย์ ตรงนี้ได้ นั้นในในภาพย่อยนะ <coughs> ในภาพย่อยเราจะหาจังหวะในการเด้ง sell จากแนวต้านเนี่ยแถวแถวหัว พี พี ซ้ายชุดนี้นี่แถวแถวหัว พี พี ซ้าย เพื่ออะไรเพื่อเล่นลงจนกว่า เอช โฟร์ จะ oversold และดีกรีของการอ่าดีกรีของการย่อชุดนี้เนี่ยเรามองแถวแถว หกสิบเอ็ดจุดแปด ของสวิงชุดนี้เนื่องจากว่ามันมีสัญญาณของ bullish divergence ตรงนี้เนาะนี่ อ่านี่นี่ ราคาขึ้นไปแถวแถวยังไม่ถึงแนว harmonic pattern เลยนะนี่ อ่าเนี่ย เรามองย่อเนี่ยแถวแถวสัก สามสามหนึ่งหนึ่ง นะส่วนตัวนะผมมองย่อแถวแถวสัก สามสามหนึ่ง สามสามหนึ่งหนึ่ง ตรงนี้แหละเป็นแนวรับ ไกลนะมองเป็นแนวรับไกล แล้วก็เป็นแนว key bullish ของแท่งเขียวยาวชุดนี้ด้วยตรงนี้เนาะนี่อ่ะก็ลุ้นดูกันต่ออ่ะเราเรามองว่าจะเป็นแค่การเด้ง rebound ของ time frame ย่อยเพื่อลงต่อนะอ่า ไปดูโอ้นี่เป็นแท่งอ้วนผอมเนาะ อ่ะนี่ อ่าไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมง <coughs> time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันดีตรงนี้มันดีตรงที่ว่าเฮ้ย อ่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันลงมาจิ้ม oversold ตรงนี้เนาะนี่เห็นไหม จิ้ม oversold แล้วสัญญาณคืออะไรสัญญาณคือ hidden อ่าแล้วดูเด็กขนาดไหลลงมาแรงขนาดนี้ราคามันยังไม่ oversold เลย แต่ว่าถ้าเราดูจากข้างล่างเนี่ยเออตรงตรงนี้ convergence นะนี่นะเนี่ยตรงนี้ convergence ของรอบ อาร์ เอส ไอ กับรอบของ fund flow แต่มันไป มันไป divergence เว้ยมันไป divergence ไม่ใช่ไม่ใช่ divergence หรอก มันก็ convergence นั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ลงมาแค่ว่ามันไม่ลงมาจิ้ม oversold เท่านั้นเอง เท่ากับว่ารอบนี้เนี่ยมันไม่มีโอกาสที่มันไม่ได้เล่นกับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะ มีโอกาสที่มันจะเล่นกับ time frame สามสิบ นาที ซึ่ง สามสิบ นาทีเนี่ยเห็นแหละว่ามันมันจิ้ม oversold ถูกไหมนี่อ่าสามสิบ นาทีเนี่ยมันลงมาจิ้ม oversold ปั๊บนี่ตึ๊กตึ้งเนี่ยลงมาแล้วก็ลงมาถึง target ชุดย่อย ที่สำคัญไอ้ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็น bear div เห็นไหมมันเป็น bear div แล้วก็หลุด low ตรงนี้ลงมาแล้วเพราะนั้นมีโอกาสที่มันจะลงต่อนะ อ่าสามสิบ นาทีตอนนี้เนี่ยขึ้นมา ลงมาเสร็จหนึ่งขาใช่ไหมดีดขึ้นไปปั๊บลงมา oversold ตอนนี้เนี่ยถ้า overbought และไม่ผ่าน swing high ชุดนี้นะเฮ้ยเราหาจังหวะในการเด้ง sell หาจังหวะในการเด้ง sell แล้วกันเพื่อลงต่อไปหา target โซนล่างซึ่งแนวต้านเนี่ยผมก็มองแถวๆโซนข้างบนตรงนี้แหละเนี่ย นี่ขอบบนแถวๆสักสามสามสี่สาม สามสามสี่สามนะมองแถวๆสามสามสี่สามถึงสามสามสี่หกแถวๆส่วนนี้เป็นเป็นแนวต้านย่อยเป็นแนวต้านระยะสั้น เพื่อเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนี่เห็นไหมสิบห้านาทีก็ overbought แล้วยังไม่ผ่าน high เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ในชุดย่อยตรงนี้ ดูข้างบนก่อน ตรงนี้นะ มันเล่นเล่นขึ้นมาที่หัว พี พี ซ้ายเห็นไหม นี่เป้าหมายถัดไปก็คือจะอยู่ตรงนี้แหละสามสามศูนย์เจ็ดมองว่าสามสามศูนย์เจ็ดนะแล้วก็ชุดใหญ่ก็คือจากตรงนี้ นี่ เห็นไหมสามสามศูนย์สี่ สามสามศูนย์สามที่เป็นแนวแนวรับสำคัญข้างล่างเนาะนั้นวันวันพรุ่งนี้เองอ่าวันพรุ่งนี้เองส่วนตัวนะ อ่าในชุดของห้านาทีเองก็มีมีท่อนนี้เนาะที่เป็น bear div แล้วก็นี่ที่เป็น bear div แล้วก็นี่เป็นหัวขาลงของห้านาทีอ่าลองไปวัดหัวขาลงของห้านาทีก่อนนี่ตรงนี้ อ่าสามสามสองสามแล้วก็ลึกๆเลยก็คือสุดซอยที่สามสามหนึ่งหนึ่งซึ่งไป cluster กัน อ่าของ อ่าของ time frame one hour ตรงนี้เนาะได้ time frame ใหญ่เนาะสี่ชั่วโมง นั้นลุ้นลุ้นให้มันหลุด low ลงมาก่อนเนี่ยถ้าหลุดก็คือหลุดผมมองที่ swing low ชุดนี้นะ swing low ชุดนี้ นี่ มันเป็นหัวหัว พี พี ซ้ายด้วยนะตรงนี้นะนี่เนี่ยหัว พี พี ซ้าย มองเป็นแนวรับไม่ใช่แนวรับสิเป็นจุดหมุนของราคาฝั่งลงตรงนี้นะ สามสามสามสองจุดเก้าเจ็ด สามสามสามสองจุดเก้าเจ็ดมองเป็นแนวจุดหมุนฝั่งลงซึ่งถ้าลงชุดนี้มองลงไปถึงเท่าไหร่ฮะสามสามหนึ่งหนึ่งเมื่อกี้เนาะตามแนวทางที่ให้ไว้อ่ายิ่งสิบห้านาทีตอนนี้เนี่ยเห็นไหมเด้งแค่นี้นะยิ่งถ้าหลุดโล ยิ่งถ้าหลุดโลชุดนี้ลงมาตรงนี้นะ สามสามศูนย์แปดโอ้โห นั้นผมขอใช้ สามสามศูนย์แปด เออ อ่าจุดอ่ะจุดแนวต้านก่อนแนวต้านคือตรงนี้ หัวนี้ สามสามสี่สองที่เดิมแหละเออที่เดิมนี่แหละสามสามสี่สองจนถึงหัว พี พี ซ้ายพอดีนะ อ่าจนถึง สามสามสี่เจ็ด สามสามสี่สองจนถึงสามสามสี่เจ็ดมองเป็นแนวต้านของวันพรุ่งนี้นะอ่าแล้วก็เราจะใช้แนว swing high ตรงนี้ สามสามห้าแปดเป็นแนว stop เป็นหัวสวิงเนาะ สามสามห้าแปดจุดสามแปด จุดสามแปดเป็นแนว stop loss ส่วนข้างล่างถ้าลงอ่าถ้าลงต่อเลยก็มองลงมาหาแนวรับโซนล่างที่เดิมนะที่สามสามหนึ่งหนึ่ง นี่ สามสามหนึ่งหนึ่งจนถึง สามสามหนึ่งหก อ่าเป็นเป้าลงของสี่ชั่วโมงนะของ เอช โฟร์ สามสามหนึ่งหก อ่า นี่ประมาณนี้ อ่า ส่วนถ้าเราจะย่อ buy จากข้างล่างเนาะ ถ้าเราจะย่อ buy จากข้างล่างก็ต้อง อ่า หามีจุด stop loss ไว้ด้วย ก็คือหัวหัวซ้ายตรงนี้แหละ นี่เนี่ยหัวซ้ายตรงนี้แหละ เราใช้ สามสามศูนย์สอง นะ เป็นราคาเปิดของแท่งเขียวยาวที่ขึ้นไปวันวันพุธเนาะ สามสามศูนย์สองจุดสามสี่ นี่ อ่ะ กรอบได้แล้วสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะ โอ้โห กลยุทธ์คือ อ่า volatile ของตลาดก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สามสิบสี่สิบ เหรียญเนาะเนี่ยแถวๆกรอบประมาณนี้แหละ สามสิบสี่สิบ เหรียญโดยประมาณ ยิ่งถ้ามันเบรกบนขึ้นไปก็กลับเป็นขาขึ้นกลับเป็นขาขึ้นแล้วนะ โอเค อ่ะ แผนประมาณนี้ฮะ อ่า เดี๋ยวผมรับไปตัวอักษรแป๊บนึง อ่ะ สรุปเนาะ สรุป สรุปแผนของวันพรุ่งนี้เนาะ วันที่ เจ็ด รอบกลางวันเนาะ ก็กลยุทธ์ก็คือเราจะเล่นเด้งเด้ง sell จากแนวต้านก็คือตรงนี้เนาะ เรามองตรงนี้เป็นแนวหัว พี พี ซ้ายตรงนี้เนาะ ข้างบนตรงนี้แล้วก็เช็ค เอ็ม สิบห้า overbought หรือ สามสิบ นาที overbought คือตอนนี้มัน overbought แล้วแหละ ทั้งทั้ง เอ็ม สิบห้า ทั้ง อ่า เอ็ม สามสิบ เนาะ ลุ้นให้ เอช วัน overbought ด้วยแล้วกัน อ่า ถ้า เอช วัน overbought แถวๆโซนนี้ คือต่อให้ break high ตรงนี้ขึ้นไปได้ก็ยังมีแนวต้านโซนบนที่เป็นแนวต้านใหญ่รออยู่นะ ที่เป็นแนวต้านโซน volume นะ ถ้าไม่เบรกสามสามห้าแปด ขึ้นไป เราเล่นหาจังหวะในการเด้ง sell หรืออย่างน้อยก็ให้หลุดฐานของแท่งเขียวยาวของ time frame สิบห้า นาที อย่างน้อยเนี่ยหลุดฐานเขียวยาว สิบห้า นาที เราค่อยหาจังหวะ sell ลงมา target ในการลงก็มองลง ถ้ายิ่งถ้าหลุดจุดหมุนของราคาที่ สามสามสามสอง ส่วนนี้เนาะ เรามองลงที่ สามสามหนึ่งหนึ่ง สามสามหนึ่งหก ซึ่งเป็นเป้าลง bear div ของของจริงๆเป็นไอ้ตรง สามสามหนึ่งหนึ่ง มันคือมันคือแนวย่อพักตัวของ time frame สี่ ชั่วโมงนะอ่าแล้วก็เป็นเป็นจุด ลงของ สิบห้า นาทีจุดนี้ แล้วก็ของ เอช วัน ชุดนี้ด้วยแถวๆโซนนี้ เดี๋ยวมาดูดูกันต่อแล้วกันในวันพรุ่งนี้เนาะ ส่วนใครที่จะเล่นย่อ buy ก็ถ้าลงมาตรงนี้แล้ว เอช โฟร์ oversold อ่ะก็หาจังหวะในการกลับตัวขึ้นของ time frame อย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไป เพื่อ ไปหา target โซนบนไปหาไปไปหาเป้าหมายถัดไปเนาะ เราจะใช้ สามสามศูนย์สอง เป็นแนว stop loss กรณีที่มันหลุดแล้วก็ไหลลงยาวๆ เพราะฉะนั้นถ้าหลุด สามสามศูนย์สอง นี้แสดงว่าเฮ้ยไหลยาวแล้วนะ กลับมาเทรนขาลงกลับมาอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ สิบห้า นาทีเป็น sideway เนาะ เอช วัน ก็ sideway อ่าสี่ชั่วโมงเนี่ยเป็นเป็น rebound เนาะ ส่วน time frame ใหญ่ time frame day week ยังอยู่ในฝั่งของขาขึ้นเนาะ อ่ะกลยุทธ์วันพรุ่งนี้ประมาณนี้ฮะขอให้โชคดีครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับ